อินเดียจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดระดับโลกครั้งที่ สาม Global South Summit สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ โดยการประชุมสุดยอดดังกล่าวจะจัดขึ้นในรูปแบบเสมือนจริง โดยมีนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี เป็นประธานการประชุมร่วมกับการประชุมระดับรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน ซึ่งในขณะนี้ทางรัฐบาลนิวเดลีได้ส่งคำเชิญไปยังประเทศต่างๆ โดยมีแหล่งข่าวจากเมืองหลวงต่างๆทั่วโลกได้ออกมายืนยันว่าได้รับคำเชิญแล้ว นอกจากนี้การประชุมในครั้งนี้ที่จะมีขึ้นในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการประชุมสุดยอดครั้งแรก ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีโมดีที่ดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่ สาม โดยการประชุมสุดยอดครั้งแรกได้เรียกอย่างเป็นทางการว่าการประชุมสุดยอดของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่จัดขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีที่อินเดียเป็นประธานกลุ่ม จี ทเวนตี้ ซึ่งอินเดียมีแผนที่จะจัดการประชุมสุดยอดครั้งนี้เพื่อให้เป็นเวทีในการให้ประเทศต่างๆในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาได้แบ่งปันมุมมอง ความท้าทาย และลำดับความสำคัญของตนในเวทีร่วมกัน อย่างไรก็ตามการประชุมสุดยอดดังกล่าวคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ และมุ่งเน้นไปที่ประเด็นต่างๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ การพัฒนาอย่างยั่งยืน ธรรมาภิบาลระดับโลก และความร่วมมือระหว่างประเทศ การประชุมระดับรัฐมนตรีที่จัดขึ้นโดยรัฐมนตรีต่างประเทศ รัฐมนตรีศึกษาธิการ รัฐมนตรีคลัง รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อม รัฐมนตรีพลังงาน รัฐมนตรีสาธารณสุข และรัฐมนตรีพาณิชย์และการค้า ซึ่งการประชุมสุดยอดในครั้งนี้ยังมีการประกาศสำคัญจากฝั่งของอินเดียอีกด้วย